ผมมีคำถามที่จะถามทุกคนข้อหนึ่งครับทุกคน ทุกคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ย เป็นผู้เล่น Minecraft ในช่วง 2015 ถึง 2018 หรือเปล่า ถ้าใช่เราไปดูคลิปนี้กันเลย โอ้โหเชี่ยทุกคนดูดิ โอ้โห เห็นหน้าตาแอปแล้วแม่งโคตรคิดถึงเลยเว้ยทุกคนดูดิ ทุกคนดู 2 แอปนี้ดิ โอ้โห ผมบอกเลยว่าแอปนี้เนี่ยผู้เล่น Minecraft ยุคเก่าไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนครับทุกคน คนที่แบบว่าเล่น Minecraft มาไม่ต่ำกว่า 5-6 ปีเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าแม่งต้องรู้จัก 2 แอปนี้เป็นแน่ที่แน่นอนนะครับทุกคนเปิดมากูลิ้นพันเลยชิบหาย แล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะทุกคนทำไมผมเอาแอปด้านซ้ายเนี่ยมันเป็นรูป 2 รูปมารวมกันครับทุกคนซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันใช่แอปเดียวกันหรือเปล่านะครับแต่มันก็น่าจะแอปเดียวกันแหละเพราะว่าผมคุ้นทั้งหน้าตาทั้ง 2 แอปนี้เลยนะมันน่าจะเป็นแอปเดียวกันแหละมั้งแต่แค่คนละเวอร์ชันหรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ยมันมีแบบโลโก้อะไรเงี้ยเหมือนกันเลยครับทุกคนแต่ว่าอันที่ 2 มันจะไม่มีหน้าผีนะครับทุกคนผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแอปเดียวกันนะฮะทุกคนงั้นเราก็ไปดูกันแต่ละแอปเลยดีกว่าว่ามันมีหน้าที่อะไรนะครับทุกคนโอ้โหผมก็ต้องย้อนกลับไปในตอนสมัย 2016 2017 เลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเล่าทีละแอปเลยก็แล้วกันเรามาที่แอปทางด้านซ้ายก่อนเลยก็แล้วกันนะทุกคนไอแอปนี้เนี่ยมันมีชื่อว่า Multiplayer Master ครับทุกคนหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือหลายคนปริญญาโท Minecraft อะไรนี่แหละฮะทุกคนซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่แอปเดียวกันหรือเปล่านะถ้าคือมันเป็นแอปเดียวกันก็คือดีนะครับผมจะได้เล่าโดยรวมมันไปเลยครับทุกคนซึ่งไอหน้าที่ของแอปนี้เนี่ยโอ้โหเห็นแล้วมันคิดถึงจริงด้วยทุกคนหลายคนที่แบบว่าเคยเล่นกับเพื่อนหรือว่าเคยเล่นกับคนอื่นโลกออนไลน์ใน Minecraft เนี่ยคือยังไงก็ต้องรู้จักแอปนี้เว้ยครับทุกคนซึ่งแอปนี้เนี่ยหน้าที่ของมันก็คือมันสามารถเอาไว้เล่น Minecraft เซิร์ฟกับของคนอื่นได้เลยประมาณเนี่ยครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น PVP หรือว่าเอาชีวิตรอดอะไรต่างๆนะครับทุกคนแต่มันจะมี map หนึ่งเว้ยที่มันจะโคตรฮิตในยุคนั้นครับทุกคนแล้วมันก็เป็นคำนิยายมาจนถึงปัจจุบันนะครับทุกคนคำนิยามนี่นิยายอะไรของมึงวะซึ่งนั่นก็คือ ตกปลาแลกของเว้ยไอ้เชี่ยพูดแล้วมันโคตรคิดถึงเลยบอกเลยไม่มีใครไม่เคยเล่นแน่นอนครับทุกคนคนที่แบบว่าเป็นยุคเก่าๆอ่ะแบบคนเล่น Minecraft ในมือถือตั้งแต่ไม่ต่ำกว่า 5 ปีอ่ะมันต้องเคยผ่านมือการเล่นแบบนี้กันบ้างแหละครับทุกคนก็คือแบบนี้เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังสั้นๆแล้วกันนะทุกคนคือเราเข้าไปเล่นใน map เนี่ยมันจะมีการแบบว่าให้เราตกปลาอะไรประมาณนี้ทุกคนแล้วเราก็ไปแลกของกับพวกแอดมินหรือเจ้าของเซิร์ฟอะไรเงี้ยครับทุกคนเราจะเอาปลาไปแลกของแล้วเขาก็จะเสกของให้เรานะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นดาบเพชรชุดนู่นนี่นั่นอุปกรณ์อาหารอะไรแบบนี้ครับทุกคนแล้วก็แต่ละคนก็อาจจะเอาไปเอาชีวิตรอดอะไรแบบนี้หรือไม่ก็เอาไป PVP กันนะครับของที่แบบได้จากการตกปลาไปแลกมาคือมันเป็นอะไรที่โคตรน่าคิดถึงเลยเว้ยครับทุกคนและคือไอในช่วงสมัยนั้นเนี่ยครับทุกคนคือเราสามารถแบบว่าเข้าถึง Minecraft โลกออนไลน์ได้ง่ายโดยการใช้แอปพวกนี้ครับทุกคนแล้วเราก็จะสามารถแบบว่าสร้างมิตรภาพได้ง่ายมากนะครับคือเราจะเจอเพื่อนดีๆเยอะมากครับทุกคนคือเด็กในสมัยนั้นเนี่ยประมาณช่วง 2010 ปลายๆอะครับทุกคนคือมันแบบว่ามันยังไม่ได้แบบว่าเลื้อนเหมือนสมัยนี้นะครับทุกคนคือมันจะเป็นแบบว่ามีแต่พวกที่นิสัยดีๆอะไรประมาณเนี้ยมันจะมีแต่คนที่แบบว่าเจอเพื่อนแล้วอยากจะเป็นมิตรกันอยากจะเป็นเพื่อนกันอะไรแบบเนี้ยเวลาเจอกันในโลกออนไลน์อะไรประมาณเนี้ยฮะทุกคน ซึ่งมันก็ต่างกับสมัยนี้นะครับสมัยนี้ก็คือแบบว่าเจอหน้ากันไม่ชอบกันหรือว่ามีอะไรไม่ถูกใจกันมันก็ด่ามันก็เลื้อนใส่กันแล้วนะทุกคนแต่สมัยนั้นเนี่ยคือมันจะมีแต่คนนิสัยดีๆเว้ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากครับทุกคนซึ่งมันก็นำไปถึงอย่างหนึ่งครับทุกคนนั่นก็คือผมก็เคยมีความรักจากแอปนี้เว้ย คือแอปนี้ก็คือเราจะได้เจอกับผู้คนมากมายไงทุกคนแล้วคือผมเคยมีความรักก็คือว่าแอปนี้เนี่ยหน้าที่ของมันมันจะสามารถคุยกันผ่านแอปได้ด้วยเว้ยใครที่เคยเล่นเนี่ยมันคือมึงต้องรู้แน่นอนว่ามันมีหน้าที่อะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยนั่นแหละครับทุกคนการคุยแชทได้เนี่ยมันก็ทำให้ผมเนี่ยไปเจอคนคนหนึ่งครับทุกคนที่เขาเป็นผู้หญิงนะครับในเซิร์ฟหนึ่งนะผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามันเป็นเซิร์ฟเกี่ยวกับอะไรนะครับทุกคนแต่ตอนนั้นเราก็ไม่รู้หน้าตาของเขานะว่าเป็นยังไงคือผมไปเจอเขาใช้ skin ผู้หญิงอ่ะแล้วเราก็มีการจีบกันอะไรแบบเนี้ยตามภาษาของเด็กทั่วไปอะฮะทุกคนซึ่งตอนนั้นผมก็ได้ใช้เป็น skin อะไรก็ไม่รู้ที่ผมทำเองนะถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะคล้ายๆกับของพี่เต้นะครับแต่ว่าของผมจะเป็นชุดสูทสีดำแล้วก็เนคไทสีแดงอะไรประมาณเนี้ย มันก็คล้ายๆของพี่เต้อันเก่านั่นแหละกูก๊อปเขาปะวะไม่รู้ผมจำได้ว่าผมทำ skin ประมาณเนี้ยครับทุกคนแล้วก็ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเราก็ได้แบบว่าจีบกันแล้วก็คุยกันนะครับทุกคนคุยกันทั้งในเกม minecraft อ่ะในเกม minecraft ก็คุยได้นะครับและตัวของแอปมันก็คุยได้เราก็เคยคุยกันนะเหมือนแบบว่ามีความรักอยู่ประมาณวันหนึ่งครับทุกคนแล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยนะครับทุกคนซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจอะไรนะตอนนั้นก็แค่มีแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขมากๆในยุคนั้นนะครับทุกคนมันก็เลยเป็นความทรงจำมาถึงปัจจุบันนะฮะเอาเป็นว่าก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับแอปแรกนะครับบอกเลยว่ามีความทรงจำกับมันเยอะมากเลยนะเว้ยทุกคนไอแอปนี้เนี่ยมันก็มีหน้าที่หลากหลายมากครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการคุยแชทหรือว่าสร้างโลกตามแนวที่เราต้องการได้เลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นพวก PVP เก็บเลเวลเอาชีวิตรอดอะไรประมาณนี้ parkour ก็มีนะทุกคนมันสามารถเล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้แบบเข้าถึงกันง่ายมากครับทุกคนในยุคนั้นนะฮะไม่ต้องแบบว่าไปเข้าเซิร์ฟเวอร์เล่นมินิเกมอะไรแบบนี้ก็ได้นะคือแบบแค่โหลดแอปนี้มามันก็เล่นด้วยกันได้เลยอะเอาง่ายๆแล้วก็ต่อไปเราก็จะมาดูแอปที่2เลยก็เลยกันนะทุกคนสำหรับแอปแรกผ่านไปแล้วแม่งก็แบบเห็นแล้วแม่งก็แบบคิดถึงตอนนั้นจริงนะทุกคนและแอปต่อมาก็คือโอ้โหบอกเลยว่าแอปนี้มึงไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนครับทุกคนใครที่เล่น minecraft ยุคเก่าผมว่าเกือบ 100% นะแม่งต้องรู้จักแอปนี้ครับทุกคนคือมันเป็นแอปที่โคตรจะโกงนะครับทุกคนซึ่งแอปนี้มันมีชื่อว่า Master for Minecraft Mod Launcher ฮะทุกคนไอแอปนี้มีหน้าที่อะไรเดี๋ยวผมจะให้ดู UI ก่อนเลยอย่างหนึ่งครับทุกคน นะ โอ้โหใครเห็นนี่ก็ต้องรู้เลยว่าแอปนี้มีหน้าที่อะไรก็คือมันสามารถเอาไว้เสกของได้เว้ยคือสมัยนั้นเนี่ยครับทุกคนเวลาเราเล่นเอาชีวิตรอดเนี่ยคือแบบว่าใครไม่อยากแบบว่าปรับไปโหมดครีเอทีฟอะไรเงี้ยคือแม่งก็จะเสกของโกงตรงนี้ได้เลยครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นดาบเพชร enchant แอปเปิลทองหรือว่าแบบน้ำยาเพิ่ม buff อะไรประมาณเนี้ยทุกคนคือมึงสามารถเสกตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ยุคนั้นเนี่ย มันจะเป็นยุคที่แบบว่า minecraft มันจะมีการแกล้งกันเยอะมากครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นแกล้งเพื่อนแกล้งน้องแกล้งพี่แกล้งนู่นแกล้งนี่คือมันจะมีการแกล้งกันเยอะมากครับทุกคนแล้วก็ไอแอปนี้แหละมึงก็คือส่วนเสริมการแกล้งเพื่อนไว้ครับทุกคนก็คือเราจะแบบว่าตีเนียนแบบว่าเฮ้ย มึงมาเล่นเอาชีวิตรอดกับกูป่ะเพื่อนเดี๋ยวกูพาเล่นอะไรแบบเนี้ยแล้วจากนั้นมึงก็โดนกูเกรียนเลยครับ เอาลาวาราดเอานู่นเอานี่เสกมาราดมาแกล้งหมดเลยครับทุกคน ผมบอกเลยนะใครที่เคยใช้เนี่ยแม่งต้องรู้เป็นอย่างดีครับทุกคนต้องเคยเอาไปแกล้งคนบ้างแหละแกล้งเพื่อนบ้างแหละเออผมรู้เพราะผมก็เคย โอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะทุกคนจริงๆแอปนี้เนี่ยมันไม่ได้มีหน้าที่แค่อย่างเดียวนะครับทุกคนมันสามารถแบบว่าโหลด add-on มาเล่นก็ได้หรือว่าโหลด skin มาเล่นก็ได้นะถ้าผมจำไม่ผิดมันก็น่าจะใช่นะแต่ว่าก็จำได้ไม่ 100% หรอกเพราะว่ามันก็นานมาแล้วครับทุกคนแม่งก็แบบโห7 8 9 ปีอะครับทุกคนคือมันใครจะไปจำได้วะคือตอนนั้นก็ยังเด็กด้วยมันก็จำแต่สิ่งที่แบบว่าเคยมีความทรงจำดีๆและความสุขอะไรประมาณเนี้ยครับทุกคนโอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันครับทุกคนคลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนก็ผมก็แค่มาเล่าความทรงจำแล้วก็การมีความสุขกับยุคสมัยนั้นนะครับทุกคนก็คือแบบว่ามันน่าคิดถึงเป็นอะไรที่น่าคิดถึงมากๆเลยนะทุกคนซึ่งผมก็จะเอามาถ่ายทอดในยุคปัจจุบันนี้ไว้กันแล้วกันนะเพื่ออนาคตไปเราแบบว่ามาเห็นคลิปนี้มันก็จะได้คิดถึงอีกทีเพื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> จริงๆคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับอย่างที่ผมบอกผมก็แค่มาเล่าพวกนี้นะฮะก็เอาเป็นว่าเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะทุกคนจริงๆมันมีอีกหลายอย่างเลยนะที่ทำให้เราแบบว่านึกถึงตอนเด็กได้อะไรประมาณนี้มีหลายแบบหลายเกมหลายแอปอะไรประมาณนี้ครับทุกคนซึ่งผมก็จะพยายามเอามาทำกันละกันนะทุกคนเพื่อแบบว่ามันจะมีคนดูเยอะให้ช่องผมอะไรประมาณนี้เออมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะเว้ยทุกคนโอเคไม่ว่าคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ติดตามให้ผมด้วยก็แล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมกดฟรีกดไปเถอะไลค์เลยอ่ะเออไม่เสียตังค์หรอกนะ